สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของช่องสายฮาสายมวนของ เจ อุนะครับ วันนี้จะมาต่อระบบเวนจูรี่หรือวาล์วดูดปุ๋ยนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวนิ้วครึ่ง
อันนี้คือ
เวนจูรี่นะครับ เป็นรุ่นนิ้วครึ่งนะครับ
ตัวปล่อยปุ๋ยนะคะ
ส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะมีนะครับ สำรุดปั๊มเราอยู่ที่เป็นสองนิ้วนะครับ ปั๊มของลูกค้าเป็นสองนิ้วนะครับ อันนี้เวนจูรี่ตัวนี้จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะมีสามทางนะครับ
ยกขึ้นมาให้มันคู่ๆกันเฮียเออให้
อันนี้สามทางจะเป็นสามทาง
ท่านผู้ชมได้เห็นเออ
สองนิ้วลดนิ้วครึ่งนะครับ
อ่า
อ่าก็จะมีสามทางสองตัว
สองตัว
ข้องอนิ้วครึ่งสองตัว
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ เกลียวในนิ้วครึ่งอีกสองตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นเทปพันเกลียวนะครับ
จ้า
แล้วก็จะมีท่อนะครับ เราก็จะตัดท่อตาม ถังที่ลูกค้าจะใช้ปล่อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าถัง ใช้ถังที่สองร้อยลิตร
นี่นะคะ
นะครับ เราก็จะวัดตามส่วนสูงนะครับ จะทำ
อ่า
<coughs> ตามส่วนสูงของถังปล่อยนะครับ
อันนี้คือลูกค้าสั่งไว้นะคะ ให้ประกอบให้นะคะ เดี๋ยวนี้ให้ประกอบไว้ให้เลย ก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะนี่ท่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวตัดท่อนะครับ วัดตามส่วนสูงนะครับ
อ่า เพิ่มเพิ่มบอลวาล์วนะคะท่านผู้ชมเพิ่มบอลวาล์วหน้าสองนิ้วนะคะหนึ่งตัวนะจ๊ะ นี่เนาะเรามีถัง ถังขายด้วยนะคะ เนี่ยก็จะวัดขนาด
ถังตัวนี้หน้ากว้างจะอยู่ที่ หกสิบนะครับหกสิบเซน แต่เราจะต้องเผื่อเผื่อขนาดของถังนะครับ ก็เราจะตัดที่ แปดสิบนะครับ
ถังขนาดความกว้างที่ที่หกสิบเซนนะจ๊ะ เราจะตัดท่อ
ท่อเมนท่อเมนคือสองนิ้ว
เราจะตัดท่อเมนหลักคือสองนิ้วนะคะ
ตัดตรงนี้
แปดสิบเซนใช่ไหม
ตรงนี้แปดสิบ
แปดสิบเซนนะ
สูงถังสูงอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบห้า
ความสูงของถังอยู่ที่เก้าสิบห้าเซนนะคะ
เราจะเผื่อแบบสบายหน่อยก็คือเอาดูสบายหน่อยตัดที่
อ่า
เมตร เอาเมตรสิบห้า
อันนี้คือตัดตัดตัดหน้าไหนหน้าไหน
ส่วนสูง นิ้วครึ่งนิ้ว
อ่า
ตัดนิ้วครึ่ง ถังเก้าสิบห้าเราจะตัดเผื่อสักยี่สิบเซนนะครับเผื่อที่ว่า
อ่า
ให้
เมื่อกี้นี้แปดสิบนี่คือหน้าสองใช่ไหม
เวนจูรี่ แปดสิบเซนตัดหน้าสอง
ตัดแปดสิบเซนนี่คือตัดท่อหน้าสองนะคะ ส่วนตัดเอ่อความสูงคือท่อหน้านิ้วครึ่งนะคะ ตัดเท่าไหร่นะ ถัง
ร้อยถังเก้าสิบห้าเราเผื่อ
ถังเก้าถังความสูงเก้าสิบห้าเซน เราจะตัดท่อนิ้วครึ่ง
ก็ ต้องให้เวนจูรี่มันสูงกว่านะครับ
อ่า ค่ะ เอาที่เราพอดีพอดีนะคะ
ก็ มันจะถูกประมาณนี้นะครับ ก็คือร้อยสิบห้าให้เผื่อยี่สิบเซน
ประมาณประมาณร้อยสิบ อ่าร้อยยี่สิบเซนนะจ๊ะ เราจะตัด อ่าถังหน้ากว้างเก้าสิบอ่าถังหน้ากว้างหกสิบเราจะตัดท่อหน้าสองนิ้ว แปดสิบเซนนะคะ ความยาวของท่อหน้าสองแปดสิบเซนแล้วก็ ความสูงของถัง เก้าสิบห้าเราจะตัดท่อหน้านิ้วครึ่ง ร้อยยี่สิบเซนนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ท่านกำลังทำการตัดนะคะ ช่างของเรา อันนี้เป็นออเดอร์นะคะ ที่ลูกค้าสั่งนะคะ เราก็จะทำให้นะคะทำให้ด้วยนะคะ ค่าทำก็ตัวละเท่าไหร่เฮีย <laughs> เมาหนึ่ง
นี่ของเจ๊เฟรม
<laughs> อันนี้ก็ทำให้ลูกค้าประจำนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะจ่ายนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเมตตาเนาะ <laughs> หรือเนี่ย เราทำให้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ลูกค้าสั่งนะอ่ะนี่ตัดท่อนี้ นี่ก็มีเครื่องมือนะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องมือก็ใช้เลื่อยได้นะคะ วัดขนาดแล้วนะคะ ใช้เลื่อยตัดได้นะคะ
เอาตัดตัวนี้ก่อน อันนี้เมตรสิบห้า
เราจะไม่ค่อย
เอาสองท่อน
เมตรสิบห้า
ตัดต่อให้ดูนะคะ เราจะสดๆ อันนี้คือเราทำสดๆ ใช้จริงขายจริงนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ อุปกรณ์นะ อุปกรณ์ก็มีอย่างนี้นะ
ตัดแปดสิบแล้วก็เมตรสิบห้า แปดสิบท่อนหนึ่งเมตรสิบห้าสองท่อน ใช่
เอาไหนบอกเมื่อกี้นี่เมตรยี่สิบไง เอาเมตรสิบห้าเหรอ
เพื่อยี่สิบเส้น
อ๋อ
ตัดเมตรยี่ก็ได้แล้วแต่หรือแล้วแต่ลูกค้าต้องการ
อ่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบเซนเนาะ วัดนะคะ
แปดสิบหนึ่งตัวเลยเนาะ
แปดสิบหนึ่งตัว
นี่นะ ลงไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เผื่อใครสนใจอยากจะทำตัวปล่อยปุ๋ยนะคะ ปล่อยปุ๋ยปล่อยยาเนาะ ใช้ประโยชน์ได้ ก็เข้ามาดูนะคะท่านผู้ชม
ร้อยยี่สิบสองตัวสิเสีย
อย่างละตัว
ร้อยสิบห้า
อันนี้เราจะตัด
ห้าสองตัว
ร้อยสิบห้าเซนสองตัวนะคะ ท่อนิ้วครึ่งนะคะ อันนี้ อัน อัน อันนี้แปดสิบนะคะ อันนี้เก้าสิบนะคะ หน้าสอง เก้าสิบมันบอลอาวุธจะตันอ่ะ
แปดสิบ
อ๋อ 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 เออ เออ ใช่ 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 ความกว้างของถังหกสิบ เราเผื่อไปยี่สิบเซนนะคะ นี่นะคะ สองนิ้วแปดสิบหนึ่งท่อน แล้วก็นิ้วครึ่งแปดสิบหนึ่งท่อน แล้วก็ร้อยสิบห้านิ้วครึ่งสองท่อนนะคะ ถ้าภาพไม่สวยบรรยายไม่เข้าใจก็ ขออภัยท่านผู้ชมไปล่วงหน้าด้วยนะคะ เราทำกันสดๆ เราไม่ค่อยจะมีเวลา ลงคลิปหรือว่าทำให้ดูเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราต้องขายของไปด้วยนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ลูกค้ายังไม่เข้านะคะ อ่าเดี๋ยวเรามารอดูขั้นตอนต่อไปนะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ดูนะคะ นี่เนาะ มีตัวปล่อยปุ๋ย แล้วก็สามทางหน้าสองนิ้วลดหนึ่งนิ้วครึ่ง เกลียวในหนึ่งนิ้วครึ่ง ข้องอหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ อย่างละสองตัวเนาะ แล้วก็วาล์วหน้าสองนิ้วหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ท่อนิ้วครึ่งความยาวร้อยห้าสิบเซนสองท่อน อ่า นิ้วครึ่ง ท่อนิ้วครึ่งความยาวแปดสิบเซนหนึ่งท่อนนะคะ แล้วก็ท่อหน้าสองนิ้ว เอ่อ สองนิ้วหนึ่งท่อนนะคะ ความยาวแปดสิบเซนนะคะ แล้วก็ถังนะคะ ที่ต้องใช้เนาะ อันนี้นะคะ แล้วก็เทปพันเกลียวนะคะ
ก็สำหรับสวม
แล้วเราก็มาวัดนะคะ
อันนี้แปด แปดสิบมันก็จะไม่ได้ใช้แปดสิบแต่ตัวล่างใช้แปดสิบ
เอาให้ท่านผู้ชมเข้าใจอธิบายให้หน่อย
สิบ ตัวบนเราต้องไปกะเว้นระยะห่างจากเอ่อเวนจูรี่แต่ตัวล่างเราเน้นที่แปดสิบ
อ่า แล้วเราก็เอามาตัดครึ่งหนึ่งนะคะ หน้าสองนิ้วที่เราตัดไว้แปดสิบเซนนะคะ เรามาแบ่งครึ่งใช่ไหม แบ่งครึ่งนะคะ ให้มันเท่ากันเนาะ
คือตัวนี้นะครับ ส่วนเวนจูรี่เป็นของชัยโยนะครับ อันนี้จากของทางร้านครับของบริษัทชัยโย ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะครับ ก็จะมีวาล์วข้างในก็จะเป็นลูกยางสปริงนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ ฝั่งที่สังเกตนะครับ ไอตัว mark ตัวนี้ครับก็จะเป็นฝั่งน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าจะฝั่งที่ว่าเป็นเกลียวสีฟ้านะครับ
น้ำเข้าจะมีเกลียวสีฟ้าด้วยนะคะ ฝั่งน้ำเข้า
เราก็จะพยายามทำให้แน่นนะครับ
หมุนให้แน่นนะคะ
นะครับ จะเป็นเทปพันเกลียวเผื่อกันน้ำหยดน้ำซึมนะครับ
ใส่เทปพันเกลียวไว้เลยนะคะ กันน้ำซึมนะคะ กันยากันปุ๋ยซึมออกนะคะ เราต้องใช้นะคะเทปพันเกลียว เอาความหนาประมาณเท่าไหร่เฮีย พันเนี่ย
พันประมาณสักสองสามรอบ เอาสักสามรอบพอ
สามรอบนะคะ มันหลายรอบแล้วเฮีย <laughs> เอาหนาหนา <laughs> พันทั้งสองด้านเลยนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ ทางนี้เป็นทางน้ำ น้ำออกแล้วเฮีย ทางนี้เป็นทางที่ปุ๋ยออกนะคะ ปุ๋ยเข้าจะอยู่ทางนี้นะคะ ปุ๋ยออกจะอยู่ทางนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวปล่อยปุ๋ยปล่อยยาเนาะ ปุ๋ยออกยาออก จะอยู่ทางนี้นะคะ
ฝั่งน้ำเข้าแล้วก็จะมีเกลียวนอกนะครับ
ทางน้ำทางทางที่ปุ๋ยเข้ายาเข้าน้ำเข้าก็จะใส่เกลียวในเข้าไปนะคะ หน้านิ้วครึ่งนะคะ หมุนแน่นๆเลยจ้ะ ทดลองให้ลูกค้าดูได้ไหม โอ้ไม่ได้นะ ได้ไหมเฮีย ต้องเอาไป
นี่ก็มีอีกฝั่งนึง
อ๋อ มันต้อง มันต้องมี มันต้องไป อันนี้เราจะประกอบไว้ให้ดูเฉยๆนะคะ อ่า ทางนี้ก็ใส่เกลียว ในเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะคะ หมุนแน่นๆนะคะ ชุดหนึ่งทำเสร็จแล้วเบ็ดเสร็จเท่าไหร่เฮีย เนี่ย ทั้งถังทั้งอะไรคำนวณหรือยัง ค่าใช้จ่าย
ถังห้าร้อยแปดสิบ
อ่า ถังห้าร้อยแปดสิบ
เวนจูรี่นิ้วครึ่งสี่ร้อยแปดสิบบาทเกลียวนอก ไอเกลียวในตัวละยี่สิบบาทก็อยู่ที่
สองตัว
ชุดชุดก็อยู่ประมาณหกร้อยกว่าบาท
อันนี้ก็ ชุดหนึ่งก็ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ ใช่เหรอเฮีย ถังก็ห้าร้อยแปดสิบกว่าแล้ว พันไหม <laughs> พันกว่านะคะ พันต้นๆนะคะ ชุดหนึ่งก็ประมาณพันต้นๆเนาะ อ่า ออกนะ ลูกค้ารออยู่นะ อ่า เฮียอธิบายหน่อยสิ
อันนี้เป็นเสานะครับ
อ่า
เป็นเสา
เสา
ตั้งขึ้นมาเอาส่วนสูงเข้ากับถังนะครับ
อ่า พอเอา ท่อหน้าสองใส่เข้าไปแล้วก็ใส่วาล์วเข้าไปเลยนะคะ วาล์วหน้าสองนะคะ ถ้าใครที่ใช้หน้านิ้วหนึ่งก็ก็ลดหย่อนตามตามตามนี่เลยนะคะ ตามท่อเมนหลักแล้วก็ ตามขนาดของเวนจูรี่เลยนะคะ ถ้าหากว่าไม่ใช่หน้านิ้วครึ่งอะเนาะ การที่เราใช้เวนจูรี่ตัวปล่อยปุ๋ยหน้านิ้วครึ่งน่ะ มีประโยชน์อะไรบ้างคะเฮีย
มันจะไม่ดันปั๊มนะครับ
จะไม่ดันปั๊มนะคะถ้าเราทำหน้าใหญ่ๆ
ทำให้ท่อโอกาสท่อจะหลุดนะเนี่ย
แต่ถ้า
จะดูดได้เร็วนะครับ ส่งได้ไกลขึ้น
อ่า ปั๊มเราจะไม่ ปั๊มเราจะไม่พังง่ายนะคะ ถ้าเราใช้หน้านิ้วครึ่งนะคะ มันจะไม่ดันปั๊มท่อจะไม่แตกนะคะ จะไม่เสียเวลา
ท่องอห้านิ้ว เราต้องเล็งท่อให้ตรงกันนะครับเผื่อที่ว่า นี้
อืม อืม ถ้าอธิบายได้ก็อธิบายนะคะเฮีย
ก็เวลาทำก็ต้องเล็งท่อประกอบให้มันตรงนะครับเผื่อที่ว่า
เออ อธิบายด้วย
มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นข้องอนะครับ
ใส่ข้องอ
เวลาใส่ก็ให้ตรงนะครับ แต่ก็ปรับได้นะ ตอกให้แน่นๆนะครับ
อ่า ประกอบแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ ข้องอ อันนี้ก็จะสะดวกสบายในการ ใส่ปุ๋ยนะคะ ถ้าเราทำแล้วเรา ไม่ต้องไปเดินหว่านปุ๋ยให้มันลำบากนะคะ แล้วพืชก็จะงามไว งามไวแล้วก็ได้ผลไวกว่าที่เราจะไปหว่านแบบเป็นเม็ดนะคะ เราละลาย
อันนี้ ก็จะอยู่ประมาณ ระยะห่างเราจะวัดจากตรงนี้นะครับวัดจากเวนจูรี่แล้วก็ตัดท่อมาสวมนี่นะครับ เราก็จะหักออกจาก เวนจูรี่นะครับ
ท่อตัดไว้หรือยัง อธิบายไปด้วยเฮีย
หน้ากว้างของเวนจูรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้าไอสามสิบห้าเซนนะครับ ส่วนเอ่อเราก็คำนวณนะครับคำนวณจากที่ว่า เอ่อตัวระยะห่างนะครับ ระยะห่างของ เสาตั้งนะครับมันจะอยู่ที่
เอาจากตรงไหน
เก้าสิบเซนนะครับ
ตรงนี้ไหม
เก้าสิบเซนก็เก้าสิบ อันนี้มันเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าลบด้วย สามสิบห้าก็จะคำนวณออกมาเป็นท่อสองฝั่งนะครับ ลบด้วยสามสิบห้า วางไว้ก่อน
เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ก็
อย่าตั้งใจคิด
เก้าสิบห้า <coughs> ลบด้วยสามสิบห้าก็จะเหลือที่หกสิบก็จะแสดงว่าฝั่งหนึ่งต้องยาว ฝั่งละสามสิบเซนนะครับ
ท่อใช่ไหม ฝั่งละสามสิบเซนท่อหน้านิ้วครึ่งนะคะ
ใช่
ตัดสองท่อนใช่ไหมเฮีย
อ่า
สามสิบเซนนะคะ เราจะมาตัดท่อนิ้วครึ่งอีกอ่า สามสิบเซนสองท่อนนะจ๊ะ อืมไอ้ที่ตัดไอ้ที่ตัดไว้ตอนแรก <laughs> อ่ะถ้าดูคลิปนี้จบก็อาจจะเข้าใจอยู่นะคะ ยามเว้นเขาก็สิขายของนะจ๊ะยามมื้อแลงเขาก็สิไปปล่อยน้ำอ้อย <laughs> คัน เอฟ ซี เพิ่นติดตามมันก็สิรู้แหละจ้ะ ว่าเฮานี่เฮ็ดจริงมีแต่ของจริงทั้งนั้นนะจ๊ะใช้ประโยชน์ได้เบิดใช้ประโยชน์ได้หมดทุกอย่างนะคะ อันนี้วัด ก็วัดอีกเลยนะ
ต่อตรงหน้าไหนครับสามสิบ
ได้เลยครับ
อันที่เราตัดไว้แปดสิบเส้นแปดแปดสิบเซนนี่คือเราก็ได้มาตัดย่อยออกอีกนะคะ เพื่อที่จะเอามาประกอบกับตัวปล่อยปล่อยปุ๋ยนะคะสองข้าง ท่อนละประมาณสามสิบเซนใช่ไหม
เราคำนวณจากเวนจูรี่นะครับอยู่ที่ความยาว
อ๋อเอาเราก็วัดจากเวนจูรี่เลยนะคะแล้วเราก็ค่อยมาตัดอีกทีนึง นี่นะคะ สอง นี่นะคะ
มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่คือที่ทำสำเร็จนะครับ เมื่อเรา ฝั่งน้ำเข้ามันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ คือฝั่งที่มา
ด้านนี้นะคะจะสว่าง เสร็จเรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็คือ
แล้วก็จะมีถังด้วย วันนี้ลูกค้าเอาถังด้วยนะคะ
ทุกๆครั้งที่ต่อนะครับอันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ
เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วปั๊มนะครับให้ฝั่งอยู่ฝั่งขวานะครับหรือฝั่งที่ว่าให้น้ำเข้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อ่า
คือฝั่งที่มี mark นะครับ จะเป็นน้ำเข้าฝั่งนี้นะครับคือพร้อมใช้งานแล้วตอนนี้นะครับ
ใช้งานจริงได้นะคะ อันเนี้ย
ก็คือการปล่อยทุกครั้งเมื่อปล่อยน้ำมานะครับถ้าน้ำตรงผ่านมา เราจะ ใช้วาล์วตัวนี้นะครับเราจะหรี่วาล์วลงนะครับ ปรับวาล์วลง
ยังไงนะคะเฮียเอาใหม่สิ
คือน้ำนะครับเมื่อฝั่งน้ำเข้าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเมื่อเราจะปล่อยปุ๋ยทุกครั้งนะครับ
อ่า
เราจะมีการหรี่วาล์วตัวนี้นะครับ
อ่าเราไม่เปิดเต็มเพราะว่าอะไร
หรี่วาล์วลงมา เพราะว่าน้ำจะหวนขึ้นข้างบนนะครับหวนขึ้นข้างบนแล้วจะมีอ่ามันจะดูดจะเป็นอากาศจากตรงนี้นะครับ
อ๋อ ถ้าเรา
หรือ
ถ้าเราเปิดหมดนะเหรอ อ่ะต่อเฮีย
ครับเมื่อมีการหรี่วาล์วนะครับหรี่วาล์วแล้วก็ดูว่าเอ่อน้ำ ขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับก็คือเราเราดูที่ว่าน้ำขึ้นไปแล้ว วาล์วก็เริ่มจะทำงานนะครับเมื่อวาล์วทำงานเราก็เอาตัวสายเนี่ยครับจุ่มที่ถังได้เลยนะครับ จุ่มที่ถังเราอยากให้ปุ๋ยออกมากออกน้อยเราก็ต้องวีหรี่วาล์วตัวนี้นะครับหรือว่าจะไม่หรี่ก็ได้นะครับหรือจะปรับตัวนี้ก็ได้ให้น้ำ ออกมากออกน้อยให้ดูดมากดูดน้อย ปรับที่ตัวนี้หรือตัวนี้ได้นะครับสองตัวนี้นะครับ
ตัวนี
ก็ถือว่านี่นะครับ
้
เรารับประกันให้ทุกตัวนะครับ
ตัวนี้นะคะ
เรารับประกันให้ทุกตัวนะครับถ้าไม่
อ่ะ
ดูดปุ๋ยไม่ขึ้นนะครับเราก็ยินดีที่จะเคลมให้ลูกค้านะครับจากร้านบุญส่งการเกษตรนะครับ
แต่ต้องต่อให้ถูกนะคะ
อันนี้คือ ครับ อย่าต่อพลาดแม้แต่ครั้งแรกนะครับถ้าเอาสลับด้านน้ำก็จะไม่ขึ้นสปริงมันจะเสียเลยนะครับ นี่ก็คือลักษณะการใช้ปุ๋ยคือใช้งานจริงนะครับ เพียงแต่ครับเราจำแค่ตัวนี้ฝั่งน้ำเข้าการต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือเอาไปใช้งานจริงได้กับพริก อ้อยข้าวโพดได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ส่วนจะเอาสูงขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้อยู่ที่ถังดูดปุ๋ยเรานะครับหรือจะทำเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้คือใช้งานได้เลยนะครับ
อันนี้เท่าแก่ใหญ่นะคะ เขาก็เลยใช้ถังสองร้อยลิตรเลยนะคะ แต่ถ้าใครเล็กๆก็ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะคะ ถ้าในสวนพริกสวนอะไรก็เล็กๆก็ได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝากขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของเราทุกคลิปติดตามนะคะ เราจะพยายามลงคลิปที่มีประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะเฮียคะสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ